วันนี้เสนอตอน ใช้เสา หนึ่งจุดแปด เมตร แทนเสา สอง เมตร แก้ท้องช้าง วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบแปด นาที วันนี้สรุปจบครับ ทดสอบต่อก็ไม่ได้ข้อสรุป เหตุผลคือ หนึ่ง พื้นที่แคบครับ ดึงเชือกได้จำกัด สอง พื้นดินร่วน ฝนตกดินชุ่มน้ำสมอบกถอนตัวทำให้ผ้าทับหย่อน สาม ได้เห็นแนวทางแล้วไปสู้เอาดาบหน้าครับ อันนี้ผมซื้อ เสา หนึ่งจุดแปด เมตรมาอีกคู่หนึ่งครับ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท เอส ซี ครับ ผมซื้อเจ้านี้ประจำนะครับ ราคา สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท ค่าส่ง สี่สิบแปด บาท ส่วนลด ยี่สิบสอง บาท รวม สี่ร้อยห้าสิบห้า บาท เกินดีกว่าขาดครับ ตอนนี้มีเสาแล้ว สี่ สี่ชุดนะครับ ซื้อเสามาใหม่แล้วครับ เมตรแปดสิบเซน จากเสาหนึ่งคู่ มาเป็นสองคู่ สามคู่ สี่คู่ ตัวนี้เป็น เสาคู่ที่สี่แล้วนะครับที่ซื้อมา เนื่องจากว่า ทับตกท้องช้าง น้ำแช่ เอาก็ไม่เป็นไรนะครับ เกินดีกว่าขาดครับ สามท่อนนะครับ เมตร ท่อนท่อนละหกสิบเซน สามท่อนก็เมตรแปดสิบ จะเอาไปแก้ปัญหา ทับตกท้องช้างนะครับ ก็ประมาณหลังคา <laughs> สูงกว่าหลังคาหน่อยหนึ่ง ก็มาด้านหลังนะครับ ลองดูสิ ห้าเมตรแปดสิบเซน อ่า มันต้องแก้ตรงนู้นด้วย มันแก้ตรงนี้ไม่ได้ครับ ตรงนั้นไม่มีสัน เปลี่ยนเสาคู่นี้ออก ใช้เมตรแปดสิบแทน เสาตรงนี้เมตรแปดสิบนะครับ ก็ยังไม่ดีครับ เออ ต้องดึง เดี๋ยวผมจะเร่งเร่งเชือกเสาทุกต้นนะครับ ตรงนี้จะต้องไม่ตก จะต้องมาแตะหลังคา วันนี้ก็ถึงตอนสุดท้ายแล้วนะครับ จะไม่ทดสอบต่ออีกแล้ว เพราะว่า หนึ่ง มีเหตุผลหลายเหตุผลครับ ตอนที่มัน ร้อนๆอย่างเงี้ย ยังไม่มีฝนนะครับ ขึงเชือกก็ตึงครับ ขึงเชือกทุกเส้นตึง ทับลอยพ้นหลังคารถ ไอ้ตอนฝนมานะครับ ฝนมันตกลงมาหลังคาทับ ทับมันหย่อน แล้วมันหนักด้วยลมพัดด้วย น้ำฝนลงถึงพื้น ดินมันซุยครับ ดินมันอุ้มน้ำ ไอ้ตัวนี้ก็หนัก ก็เป็นทับเนี่ยดึงเชือกเชือกดึงสมอบกสมอบกคลายตัว ทับก็หย่อน ดูไม่ได้อีก สรุปก็คือ ตอนนี้ซื้อเสามาสี่ชุด เมตรแปดสิบเซน สองเมตร สองเมตรยี่สิบเซน แล้วก็สองเมตรห้าสิบเซน สี่ชุด ก็เผื่อไว้ดีกว่าขาดนะครับ <laughs> ต้องไปลองกางในสถานที่จริงดู ตรงนี้พื้นที่มันก็คับแคบอีก ดินดินก็ไม่เหมาะที่จะตอกอีก นะพื้นที่ก็คับแคบจริงๆมันต้องดึงดึงสี่สิบห้าองศาไปอย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ แก้ปัญหาท้องช้างไม่ได้ เอาไว้ไป สถานที่จริง ไปกลางจริง แล้วค่อยค่อยไปว่าตรงนั้นเลยตรงนี้ก็พอแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะรื้อละ ตอนนี้ก็สุดท้ายแล้วนะครับ รื้อออกมาละ รถพ่วงข้างก็เอามาเก็บละที่นอน ตอนนี้ก็สุดท้ายแล้ว จบละไม่ทดสอบอีก เพราะว่าทดสอบไม่ได้ <laughs> สถานที่ไม่เอื้ออำนวย แคบด้วยดึง ดึงเชือกทับไปก็ไม่สุด ดินก็ร่วนซุย ไปลองกางในสถานที่จริงเลยครับทีนี้ แต่ตอนนี้ผมก็จะรื้อดู ลาขึ้นไหม อ่าทดสอบอีกทีนึงก็คือว่ามีลาขึ้นไหม เนื่องจากว่ามันก็จอดอยู่นี่เป็นเดือนเหมือนกันนะครับ ฝนตกใส่หลายครั้งละ ที่จะต้องทดสอบก็คือว่าลาขึ้นที่นอนไหม โอเค ไก่นี่ขันดีจังเลย ตรงนี้ก็รื้อออกมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็กาวชิดรองพื้น ส่วนตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ ไปไปมาๆก็ซื้อ ซื้อเสาทับเพิ่มอีก สี่ชุด สองจุดห้า เมตร สองจุดสอง เมตร สอง เมตร หนึ่งจุดแปด เมตร แล้วก็จะมาทำเชือกทับ ในส่วนสมอบกนะครับ ท่านผู้ชมครับสมอบกครับ อันนี้แถมมากระเต็น จิกเดียว แถมมากระเต็นแถมมากระทับ อันนี้ซื้อใหม่ฮะ มันสั้นฮะ ตอนที่ซื้อนะผมใช้มอเตอร์ไซค์อยู่ไม่ได้ใช้พ่วงข้าง ก็เลยยาวยี่สิบเซน ถ้าท่านผู้ชมจะซื้อนะครับสามสิบเซนนะครับ อันน้อยก็ยาวมาอีกสิบเซนเนี่ยมัน จิกดินได้ดี ตรงนี้จิกดูแล้วมัน เอามือใส่มันก็ยังกันได้อยู่ โอเคครับ ก็เป็นว่าปิดการทดสอบ